สวัสดีครับ วันนี้งานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลสมอแขก็อยากจะมาให้เก็บความรู้เกี่ยวกับการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับ ครับก่อนที่เราจะออกเดินทาง ไปเที่ยวปีใหม่ปีนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับคือเราต้องตรวจเช็คสภาพรถก่อนนะครับ เช็คดูว่าน้ำมันเครื่องมีไหมหม้อน้ำแห้งไหมลมยางได้มาตรฐานไหมเมื่อเช็คสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็ออกเดินทางได้เลยครับ ครับก่อนการเดินทางทุกครั้งนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นคือชีวิตเราความปลอดภัยในชีวิตเรา เราต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงครับ หากว่าเราขับไปเริ่มจะรู้สึกง่วงแวะหาปั๊มหรือจอดข้างทางเพื่อเป็นการพักผ่อนที่เพียงพอครับ ครับก่อนเดินทางทุกครั้งนะครับเราจะต้องศึกษาเส้นทางที่เราจะไป เพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็เป็นการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับการขับขี่ของเรานั้นทุกครั้งจะต้องมีสติกำกับด้วยทุกครั้งนะครับ ครับก่อนออกเดินทางนะครับเราสตาร์ทรถเสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะช่วย safety ตัวเราให้ปลอดภัยที่สุดคือการคาดเข็มขัดนิรภัยครับ ครับหลังจากที่เราขับรถออกไปแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเคารพกฎกติกาเคารพกฎจราจรเขาบอกว่าห้ามขับเร็วเกินแปดสิบสัญญาณนี้จะมีบอกทุกข้างทางนะครับเราก็อย่าเกินแปดสิบกิโลเมตรครับ ครับในช่วงที่เราขับขี่รถอยู่นะครับสิ่งที่สำคัญผมบอกไว้แล้วว่าเราต้องมีสติเมื่อเรามีสติปุ๊บเนี่ยการใช้โทรศัพท์การใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆเราต้องงดใช้ครับ ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดประเด็นนี้นะครับประเทศไทยเราเกิดอุบัติเหตุมากเนื่องจากว่าดื่มสุราและขับรถ ข้อนี้นะครับผมขอเตือนเลยว่าหากใครคิดดื่มอย่าคิดขับแล้วเมาก็ห้ามขับด้วยครับ
ถ้าเมามาเลย
ลุงลุงไปไหนครับ ลุงมีอาการเมานะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับลุงนอนก่อนครับนะให้ส่างแล้วก็ค่อยเดินทางดีกว่าครับลุงถึงจะปลอดภัย โอเคครับขอบคุณมากครับลุงนอนให้ส่างเลยนะครับอ่า อย่างนี้ครับถือว่าจะเป็นการที่ปลอดภัยที่สุดครับ ครับมาถึงประเด็นสุดท้ายนะครับ เราขับรถอย่างมีน้ำใจนะครับ ไม่ว่าเราเองหรือกับเพื่อนร่วมทางครับ อย่าไปปาดหน้าอย่าไปบีบแตรใส่เขา และสิ่งที่สำคัญนะครับ หากเราเจออุบัติเหตุข้างทาง อย่าลืมหมายเลข สี่ ตัวนี้สำคัญที่สุดครับ หนึ่งหกหกเก้า แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณมากครับ